ดิฉันขอเรียนถึงความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการจัดงานพอสังเขปดังนี้ จังหวัดสิงห์บุรีได้จัดสรรงบประมาณตามแผนปฏิบัติราชการประจำปี งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสิงห์บุรีดำเนินโครงการ ส่งเสริมการตลาดและเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าเกษตร หลากหลายช่องทาง กิจกรรมย่อยเสริมสร้างศักยภาพการตลาด และเพิ่มช่องทางการผลิต จำหน่ายสินค้า บี ซี จี Economy สินค้าเกษตรปลอดภัย และสินค้าของดีจังหวัดสิงห์บุรี เพื่อสร้างโอกาสและเพิ่มช่องทางการตลาด รวมทั้งประชาสัมพันธ์การรับรู้ให้กับสินค้าและบริการของจังหวัดสิงห์บุรี อันมีเป้าประสงค์เพื่อสร้างรายได้สร้างความเข้มแข็งแก่ผู้ประกอบการในจังหวัดสิงห์บุรี ประกอบกับรัฐบาลมีนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยให้ความสำคัญกับการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้และขยายโอกาส และตามเป้าหมายของกระทรวงพาณิชย์ ที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจการค้าไทยให้เข้มแข็งเป็นธรรม เติบโตอย่างยั่งยืน ดังนั้นสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสิงห์บุรี จึงได้จัดงาน Singburi Local SDGs Plus Expo สองพันยี่สิบห้า วิถีเกษตรปลอดภัยยั่งยืนสู่อนาคตขึ้น ภายใต้แผนพัฒนาจังหวัดสิงห์บุรี ประเด็นการพัฒนาสร้างความเข้มแข็งให้เกษตรกร เป็นแหล่งผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยได้มาตรฐาน สู่การบริหารจัดการด้านการเกษตรอย่างยั่งยืน โดยมีวัตถุประสงค์ของการจัดงาน เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มและสร้างการรับรู้ให้กับสินค้า บี ซี จี Economy สินค้าเกษตรปลอดภัย และสินค้าของดีจังหวัดสิงห์บุรี อันเป็นการเพิ่มรายได้ และช่องทางการจำหน่ายให้เกษตรกร ผู้ผลิตและผู้ประกอบการของจังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งการจัดงานครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สอง ถึงวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คชั้นหนึ่ง ลานรอยัลพาร์คพลาซ่ากรุงเทพมหานคร ซึ่งกิจกรรมภายในงานประกอบด้วย กิจกรรมการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้า เป็นการรวบรวมสินค้าของเกษตรกร ผู้ผลิตผู้ประกอบการ ของจังหวัดสิงห์บุรีมาจำหน่ายภายในงานมากกว่า หกสิบ ร้านค้า กิจกรรมเจรจาธุรกิจ Business Matching เป็นการเชื่อมโยงสินค้าของผู้ประกอบการกับผู้ซื้อ buyer ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ กิจกรรมส่งเสริมการจำหน่ายในแต่ละวัน ได้แก่กิจกรรมนาทีทอง กิจกรรมลดแลกแจกแถม อาทิสร้อยคอทองคำ โทรทัศน์และเครื่องใช้ไฟฟ้า จำนวนมูลค่าไม่น้อยกว่า สามหมื่น บาทต่อวันตลอดระยะเวลาการจัดงาน กิจกรรมการแสดงศิลปวัฒนธรรม และการแสดงมินิคอนเสิร์ตโดยศิลปินนักร้องชั้นนำ ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ในโอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญท่านวีรวรรณ จันทนเสวี รองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี ได้กล่าวเปิดเปิดงาน Singburi Local SDGs Plus Expo สองพั พันยี่สิบห้า วิถีเกษตรปลอดภัยยั่งยืนสู่อนาคต ขอเรียนเชิญค่ะ
ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน Singburi Local SDG Plus Expo สองพันยี่สิบห้า วิถีเกษตรปลอดภัยยั่งยืนสู่อนาคตในวันนี้นะคะค่ะทุกท่านก็ได้รับชมการแสดงในพิธีเปิดไปแล้วนะคะก็จะเห็นว่ามีความหนักแน่นเป็นอย่างยิ่งนะคะก็สิงห์บุรีของเรานะคะเป็นเมืองลูกหลานวีรชนนะคะก็จะต้องแสดงออกถึงความเข้มแข็งนะคะค่ะการจัดงานในครั้งนี้นะคะถือเป็นการขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดสิงห์บุรีนะคะซึ่งได้กำหนดเป้าหมายไว้ว่าเป็นแหล่งผลิตสินค้าเกษตรมาตรฐานอาหารปลอดภัยการท่องเที่ยวเศรษฐกิจสร้างสรรค์สังคมเป็นสุขนะคะค่ะการจัดงานในวันนี้นะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะช่วยในการขับเคลื่อนสินค้าให้แก่ผู้ประกอบการท้องถิ่นของจังหวัดสิงห์บุรีนะคะให้มีการจำหน่ายสินค้าที่มีคุณภาพนะคะที่ดีต่อผู้บริโภคดีต่อสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะทั้งนะคะส่งเสริมให้ผู้ประกอบการได้มีศักยภาพในการแข่งขันนะคะทั้งในระดับประเทศแล้วก็ระดับสากลนะคะก็จะเป็นการเพิ่มรายได้ให้แก่ผู้ประกอบการของสิงห์บุรีอีกช่องทางหนึ่งนะคะจัดงานในครั้งนี้นะคะความร่วมมืออย่างดียิ่งจากทุกภาคส่วนนะคะทั้งภาครัฐภาคราชการภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ผู้ประกอบการนะคะที่ได้คัดสรรสินค้าดีสินค้าเด่นนะคะสินค้าดังตลอดจนผลิตภัณฑ์อาหารนะคะที่เป็นอัตลักษณ์อาหารพื้นถิ่นของจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ได้นำมาจัดแสดงจำหน่ายไว้ณที่แห่งนี้นะคะมากกว่าหกสิบร้านค้านะคะก็ซึ่งจัดตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะวันที่สองนะคะจนถึงวันที่หกเมษายนนะคะก็เมื่อวานนี้นะคะทราบว่ายอดการจำหน่ายของเรานี่ ได้เยอะมากนะคะก็กว่า สองแสน บาทนะคะก็ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะในงานนี้นะคะมีการเชื่อมโยงระหว่างผู้ขายของจังหวัดสิงห์บุรีแล้วก็ผู้ซื้อนะคะค่ะรวมทั้งผู้ผลิตผู้ค้าผู้นำเข้ากลุ่ม Modern Trade นะคะที่จะได้มีโอกาสมาเจรจาธุรกิจนะคะเพื่อต่อยอดและก็สร้างโอกาส ทางธุรกิจร่วมกันนะคะตลอดจนได้มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมการแสดงจากศิลปินชั้นนำในโอกาสนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทีมงานผู้จัดงานทุกภาคส่วนนะคะค่ะ ทั้งภาครัฐภาคเอกชนกลุ่มเกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะผู้ประกอบการแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะคะขอให้การจัดงานในครั้งนี้นะคะประสบความสำเร็จขอให้ทางผู้ประกอบการทุกท่านนะคะได้มียอดจำหน่ายมากยิ่งขึ้นนะคะก็ต้องขอฝากนะคะ ท่านผู้ที่มาเที่ยวชมงานนะคะได้ช่วยกันอุดหนุนสินค้าของจังหวัดสิงห์บุรีที่จัดงานในครั้งนี้ด้วยนะคะสินค้าของเรานะคะเป็นสินค้าเกษตรนะคะที่ปลอดภัยนะคะปลอดจากสารพิษนะคะสารเคมีนะคะแล้วก็ราคาย่อมเยานะคะทุกท่านสามารถเลือกซื้อได้นะคะค่ะบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะดิฉันต้องขอเปิดงาน Singburi Local SDG Plus Expo สองพันยี่สิบห้า วิถีเกษตรปลอดภัยยั่งยืนสู่อนาคตณบัดนี้
ที่ดังของกลองสะบัดชัยนั่นเองนะครับ
ค่ะและในโอกาสนี้เดี๋ยวเราจะนับถอยหลังพร้อมๆกันทุกท่านที่อยู่บริเวณงานช่วยกันนับถอยหลังด้วยถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ